อยากให้พี่เสกเข้มแข็ง สู้ๆครับ พวกเรายังจะรออดทนรอครับ
ก็สงสารมันคือกันแหล้วเนาะ
ถือว่าเป็นล้าน
จ้ะ
สภาพร่างกายของเสกโลโซหลังจากที่นอนเรือนจำคืนแรก ทางญาติและครอบครัวส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ หลังจากนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซล็อกสตาร์แนวหน้าของเมืองไทย ต้องคำพิพากษาจำคุกเป็นเวลา สอง ปี สิบสอง เดือนกับ ยี่สิบ วัน โดยที่ไม่รอลงอาญา จากคดียิงปืน ยาเสพติด และต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสกโลโซเข้าเรือนจำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนนทบุรี ในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงสภาพร่างกายของเสกโลโซ หลังจากที่นอนเรือนจำพิเศษมีนบุรีคืนแรก โดยสุขภาพทั่วไปเป็นไปตามปกติ มีโรคประจำตัวที่จำเป็นต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง เสกโลโซให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีพี่อู๊ดพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง หนึ่งในชุดที่เข้าไปเจรจาและจับกุมเสกโลโซที่บ้านพักเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันพี่อู๊ดเกษียณราชการไปแล้ว และก็ได้แวะมาที่กองปราบ นักข่าวเจอก็เลยสอบถามเกี่ยวกับคดีของเสกโลโซ
ถ้าพี่รักผมจริงนะพี่นะ อย่างที่เรารู้จักกันมาสิบกว่าปี พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ก็อยู่เป็นพยานงานพี่หงาพี่จำได้ป่ะพี่ นะที่ อาร์ ซี เอ อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าน้องกำลังทำผิดกฎหมายก็ต้องมาคุยกันสิไม่ใช่มาคุยอย่างนี้
ก็เดี๋ยวสิ พี่ฟังผมก่อนสิ
ไม่เรามาคุยกันก่อนแล้วมาคุยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่พี่น้องกันแล้ว
อ่า เดี๋ยวผมจะออก พี่รอ พี่รอทนายผมแป๊บหนึ่ง
ดู
พี่รอทนายผมแป๊บหนึ่ง
ในการทางสิ่งกีดกั้นได้นะครับเมื่อมีหมายค้น
ผมขอดูหมายค้นก่อนนะพี่นะ
น้องออกมาที่เนี่ยพี่ถือหมายอยู่เนี่ย
พี่อู๊ดถ่ายรูปหมายค้นให้ผมดูนิดหนึ่งนะพี่นะ
โดยพี่อู๊ดบอกว่าในฐานะที่รู้จักกับเสกมาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปี ความผูกพันมันก็ต้องมี แต่หน้าที่พี่ก็ต้องทำ น้องทำผิดพี่ก็ต้องจับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเสก เพราะว่าถือว่าเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง กล้าทำกล้ายอมรับ และสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ตอนเสกเล่นคอนเสิร์ตก็เตือนเยาวชนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วแสนนากาพี่ชายของเสกโลโซได้โพสต์คลิปแม่กำลังกินข้าว พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ไม่กล้าบอกแม่เรื่องข่าวของน้องชาย เพราะกลัวว่าแม่จะตกใจ ได้สั่งให้น้องสาวเก็บมือถือของแม่ไปแล้ว เพราะว่าปกติแม่ชอบเล่น เฟซบุ๊ก ทุกวัน เอาไว้ทำงานเสร็จรอพี่น้องรวมตัวกันก็จะค่อยๆบอก แม้ว่าจะเศร้าใจลึกๆ แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องชายคนเล็กของเสกโลโซรวมถึงญาติๆฝั่งโคราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของล็อกสตาร์ชื่อดังซึ่งตอนนี้พวกเขาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อค่ะ
ตอนนี้ก็ คิดหนักอยู่เป็นห่วงเขาอยู่ครับอยากให้เขา สู้ๆนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเมื่อมัน แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราต้องอดทน ก็อยากให้พี่ชายสู้ๆนะครับรักและห่วงมาก ยังยังนอนไม่หลับเลยตั้งแต่รู้ข่าวมา ก็อยากให้เขาสู้ๆนะครับ
ครับ
ครับ
คิดว่าแกเข้าไปข้างในแกน่าจะช่วยเหลืออะไรในส่วนตรงนั้นได้ไหม
ก็
เห็นว่าแกก็เป็นศิลปินดัง
ผมว่า
รู้จักกันหมดนะ
ถ้าเขา จิตใจเขาเข้มแข็งได้นะเขาจะ ช่วยเหลือได้ มากเลยล่ะ
อืม
พา
ทำประโยชน์ได้
นักโทษเนาะ
ใช่ครับใช่ทำประโยชน์ข้างในได้เยอะ
ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักโทษได้หลายคนเนาะเพราะใครก็รู้จักพี่เสกแน่นอน
ครับ ใช่ครับ อยากให้พี่เสกเข้มแข็ง สู้ๆครับ พวกเรายัง จะรออดทนรอครับ
อาให้กำลังใจเด้อพูดแล้วชอบร้องไห้ อาชอบร้องไห้
ก็สงสาร
ค่ะ
แต่ก็คงไม่นานหรอกเนาะ
จ้ะ
ครับอืมครับ
เขารู้อยู่
ครับ
ก็สงสารมันคือกันแล้วเนาะ
ถือว่าเป็นหลาน
จ้ะ
ครับอืม
จะที่ทำไมล่ะเนาะ
ก็ห่วงใยเนาะ
จ้า
อืมอยากจะให้กำลังใจเสกยังไงบ้าง
จ้าให้กำลังใจขอให้มันอย่าอย่านานขอให้ไวๆ
อืมก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้บ้านด้วยใช่ไหมครับ
จ้า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ